สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ที่วันนี้เปิดเสียงเศร้าๆเพราะว่าเกิดเรื่อง ผมอัดคลิป เปิดกล่องไปเรียบร้อยปรากฏว่า คลิปหาย ไม่เป็นไร มาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมาวันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะครับ Revolution Winter นี่รอบที่2ก็นี่กล่องแรกเปิดไปเรียบร้อยนะทำคลิปเรียบร้อยแต่ว่านะไฟล์มีปัญหาไม่เป็นไรมา เรามาเปิดกันใหม่เลยครับผมก็กล่องนี้เป็น Revolution นั่นเองนะครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นพิเศษนะเป็น Winter Edition นะครับผมก็จะได้เป็นกล่องเหล็กเนี่ยนะ เสียงแบบนี้เลยเดี๋ยวผมได้เป็นกล่องเหล็กแบบนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีการ์ดทั้งหมดเนี่ย15ใบเดี๋ยวนะนี่ มีทั้งหมด15ใบนะครับผมแบ่งเป็น3ซองซองละ5ใบนั่นเองนะถ้าใครสนใจก็มาจัดกันได้เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำคลิปรีวิวประกอบการตัดสินใจนะครับมา
One eternity later.
นะครับผมก็จะมีทั้งหมด30กล่องด้วยกันนะรวมทั้งหมดก็450ใบ450ใบไปเลยนี่แกะมาจะเป็นอย่างนี้นะทุกกล่องก็จะได้กล่องเหล็กนะครับผมหรือเป็นทีมนะทุก1ทีมก็จะได้1กล่องเหล็กนะครับผม มาแล้วดูทุกคนกล่องเมื่อกี้ ออกวิกเตอร์ไปเป็นยาม่า ดูดิ นะเดี๋ยวขึ้นราคาไว้ตรงนี้แล้วกัน ยังไงไม่เป็นไรนะเพราะว่าคลิปมันหายเราจะมาให้ทุกคนดูกันใหม่ว่ากล่องข้างในเนี่ย มันเป็นยังไงการ์ดมันสวยแค่ไหนนะครับผมก็ช่วงเขาเรียกว่าจะเป็นช่วงการ์ดที่ทำมาเป็นพิเศษสำหรับสิ้นปีนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผมก็พลาดไม่ได้เอาจริงๆนะมีไม่เยอะด้วยเนี่ยยกบล็อกมีแค่นี้เท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะมีเป็น Pick Your Team เลยนี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมมีทั้งหมด3ซอง ทุกซองเนี่ยจะมี parallel 1ใบนะแต่ผมเปิดมาเมื่อกี้นะนี่เราเพิ่งเปิดเลยนี่เป็นไง นะครับผม ก็จะเป็นมีกิมมิกนะเหมือนเป็นหิมะเป็นธีมแบบ winter ไงธีมหน้าหนาวนะครับผม เดียนเดเอตันนะคาร์ลแอนโทนีทาว จาเลนจอห์นสัน ตัวนี้นี่ฟอร์มดีมากนะฤดูกาลนี้นะเล่นอย่างโหดนะ ข้างหลัง อุ้ยเกรดี้ดิก
Hello there.
โอ้กำลังโหดเลยตัวนี้อันนี้ parallel อะไรอ่ะ อันนี้คือบริษัทนะผมเนี่ยบริษัท นะ
Hey, that's pretty good.
จะ โอ้นี่ไงหนึ่งซองจะมีหนึ่ง parallel อย่างอันนี้ก็เป็น parallel เหมือนกันนะผมจะแตกต่างจากใบธรรมดาตัวนี้ชื่ออะไรอวาแลนซ์เหรอถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมอุ้ยสวยเหอะนะ แล้วเป็นสีแดงแบบเกรดี้ดีนะครับผมโตรอนโตแรปเตอร์ตัวนี้ดีตัวนี้ดีนะพ่อหนุ่มหน้ามนนะครับแล้วข้างหลังเป็น rookie ตัวครับผมจอร์แดนฮอว์กินส์ มาเอามาตั้งคู่เวมบี้เลยเฮ้ย parallel ได้ตัวดีๆนะ
2 hours later.
บอกเลยว่า ราคาน่ารักมากๆนะเห็นแบบนี้ได้กล่องเหล็กขนาดนี้กล่องเนี่ย 1,200 บาทเท่านั้นก็ไปติดตามกันได้ในเพจ First Pick เลยนะครับผม มาซองที่2 ซองที่2นะ ฮึบจอห์นคอลลิน รัสเซลเวสต์บรูค ไทริสแม็กซี่ อะไรเรียกสีแดงเหรอ เหมือนจะเป็นอวาเลนส์เลยอันเนี้ย ใครอ่ะ อ๋อ จาบารีสมิธ จาบารีสมิธจูเนียร์จากฮิวสตันร็อกเก็ตนะครับผม นี่เป็น Avalanche อีกเช่นกัน ปึ๊บ สวยนะ เอาจริงการ์ดมันนะผมดูดิ เออ หลังจากที่เปิดมาผมแอบชอบบริษัทนะ เนี่ย อันนี้คือเป็น base ยังแบบ นะวิบวับขนาดนี้นะครับซองสุดท้ายแล้วโหเร็วจัง ซองสุดท้ายแล้วแต่เราได้เกรดี้ดิกไปแล้วไงก็สบายๆเนาะสบายๆแล้ว ปึ๊บ เริ่มที่เดสมอนเบน เอากลับด้านนะ จอแดนพูครับ มิคาลบริดเจต และ เก็บไปสุดท้ายเลยอ่ะนี่เอาข้างหลังก่อนข้างหลังจะเป็น base ใช่ไหม อู้ rookie นะครับผม แคมวิทมอร์ฮิวสตันร็อกเก็ตนะตัวนี้ rookie นะอาจจะดูยากนิดนึงนะมันเป็นสีน้ำเงินนะครับ มา parallel สุดท้ายของเราจะเป็นใคร ฮึบ แดงแดงดำดำ rookie ครับผมแม็กซ์เวลเลวิสของ LA Lakers นั่นเอง
Hello there.
เป็น Avalanche นะครับผม โอ้ น่าเสียดายก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับ Revolution นี่มี 2 กล่องเลย Tin Box นะ Winter Edition นะครับผมก็ฝากไปกันไปด้วยนะครับผมก็กล่องละ 1,200 บาท เท่านั้นถ้าได้สนใจก็ติดตามไปที่เพจ First Pick เลย มีทั้งแบบยกบล็อกแบบนี้เลย หรือว่าจะเป็นนี่ Pick Your Team นะก็เหลือไม่กี่ทีมแล้วนะ ถ้าเป็นทีมก็เนี่ยยกเคสกันไปเลยนะผมตัวไหนไม่ออกเนี่ย รอเลยยังไงก็ออกนะ ยกเคสขนาดนี้นะครับผมไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมก็อย่าลืมกด subscribe กันได้นะ จะได้ไม่พลาดนะผมคลิปใหม่ๆนะ บอกเลยว่าเดี๋ยวมีกล่องโหดๆมาอีกเพียบแน่นอนนะครับผมวันนี้ก็ bye bye นี่ลาไปด้วย2 rookie